สวัสดีครับ ผมช่างฮาร์ทจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มารีวิวสรุปงานตัวเปลี่ยนจอนะครับผมตัว Macbook 13 นิ้วปี 2017 นะครับผม ตัวเนี้ยอาการที่ลูกค้าเอาเครื่องเข้ามาให้ผม เปลี่ยนให้นะครับ ก็คือจอมันแตกแบบนี้นะครับผม เนี่ยจอมันแตก จอตัวนี้มีอาการแตกมานะครับ แล้วผมอ่ะก็ทำการเปลี่ยนแต่ว่าที่ผมเขียนหัวไว้ว่าเปลี่ยนราคาประหยัดเนี่ยก็คือ เราจะเปลี่ยนแค่เฉพาะแค่จอด้านในนะครับผมเปลี่ยนจอในเนี่ยมันจะประหยัดเงินไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น A1708 นะครับ จอแตกนะครับ ทีนี้ก็อันนี้คือผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกอบแล้ว ผมมาทำรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาเจอคลิปนี้ของผมช่างฮาร์ทนะครับ ก็ผมช่างฮาร์ทเนี่ยรับเปลี่ยนจอนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบจอไส้ในนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบจอไส้ในเนี่ยมันจะค่อนข้างถูกนะครับกว่าเปลี่ยนจอยกชุดนะครับ เปลี่ยนจอไส้ในก็ลอง inbox เข้ามาถามราคาได้นะครับผมราคาก็ไม่แพงครับผมเป็นแบบราคาประหยัดนะครับ ถูกกว่าครึ่งนะครับอาจจะถูกกว่าเกินครึ่งก็ได้นะครับผม ลูกค้าที่จอเสียจอแตกนะครับ จอเป็นรอยอะไรก็ส่งเข้ามาได้นะครับ ผมมีของพร้อมเปลี่ยนนะครับตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณนิวมากนะครับผมให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ทำไลฟ์แบบว่าเปลี่ยนก็ลองดูก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆครับผมชั่วโมง 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้เหมือนเริ่มเข้ามือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเริ่มจะรู้จุดละว่าเราจะทำยังไงให้มันเร็วนะครับผม ก็ สำหรับตัวจอเนี่ยเราประกันให้ 3 เดือนนะครับ เปลี่ยนจอไส้ในแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นวิธีการเปลี่ยนของผมนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะคลิปนี้ขอแบบสั้นๆเลยนะครับ แค่ประมาณไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ร้านมีทั้งหมดร้านผมสมายทีเนี่ยมีทั้งหมด 5 สาขานะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall The Mall บางกะปินะครับ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ผมอยู่ใครต้องการงานด่วนมาเจอผมได้นะครับ ที่สำนักงานใหญ่อยู่ตรงข้าม Mega Bangna ส่วนในเดือนประมาณเดือนตุลานะครับ จะไปเปิดร้านอยู่ที่จันทบุรีนะครับผมสาขาที่จันทบุรีก็ใครอยู่จันทร์อยู่ตราดอยู่ระยองก็แวะเข้ามาได้นะครับ ก็มีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ เข้าไป สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผม โอเค วันนี้ผมช่างฮาร์ทก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณคุณนิวครับ สวัสดีครับ